Like a banana peel. Why is it so
ดนตรียุคคลาสสิก ดนตรียุคคลาสสิกนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่ สิบแปด ดนตรีในสมัยบาโรกนั้น มีรูปประพันธ์ที่ยุ่งยาก ซับซ้อน ส่วนดนตรีในสมัยคลาสสิก มีลักษณะเฉพาะ คือ มีโครงสร้างที่ชัดเจนขึ้นค่ะ ประวัติดนตรียุคคลาสสิก ตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่ สิบแปด มาจนถึงช่วงต้นของคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า นับได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ประชาชนส่วนใหญ่ในยุโรปมีความตื่นตัวในเรื่องประชาธิปไตย เหตุการณ์ที่ได้กระตุ้นเรื่องนี้เป็นอย่างมากก็คือ การปฏิวัติครั้งใหญ่ในฝรั่งเศส ซึ่งเริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ในอเมริกาเกิดสงครามระหว่างอังกฤษและอาณานิคมอเมริกัน ซึ่งนำไปสู่การประกาศอิสรภาพของอเมริกันในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก และสงครามนโปเลียนในยุโรป ซึ่งเป็นผลให้เกิดคองเกรสแห่งเวียนนาขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ สมัยนี้ในทางปรัชญาเรียกว่ายุคแห่งเหตุผล หลังจากการตายของ เจ เอส บาคในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ก็ไม่มีผู้ประสบความสำเร็จในรูปแบบของดนตรีแบบบาโรกอีก มีการเริ่มของ The High Classical Era ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เราเรียกช่วงเวลาหลังจากการตายของ เจ เอส บาคว่า The Early Classical Period ดนตรีในสมัยบาโรกนั้นมีรูปประพันธ์ที่ยุ่งยาก ซับซ้อน ส่วนดนตรีในสมัยคลาสสิกมีลักษณะเฉพาะคือมีโครงสร้างที่ชัดเจนขึ้น การค้นหาความอิสระในด้านวิชาการ เป็นหลักสำคัญที่ทำให้เกิดสมัยใหม่นี้ ลักษณะดนตรียุคคลาสสิก การไม่นิยมการสอดประสานของทำนองที่เรียกว่า เคาน์เตอร์พอยต์ หันมานิยมการเน้นทำนองหลักเพียงทำนองเดียว โดยมีแนวเสียงอื่นประสาน ทำให้ทำนองไพเราะขึ้น คือ การใส่เสียงประสานลักษณะของบาสโซคอนตินูโอ เลิกใช้ไปพร้อมๆกับการสร้างสรรค์แบบอิมโพรไวเซชัน ผู้ประพันธ์นิยมเขียนโน้ตทุกแนว ไม่มีการปล่อยว่างให้ผู้บรรเลงแต่งเติมเอง ลักษณะของบทเพลงก็จะเปลี่ยนไปเช่นกัน ความหมายของคำว่า คลาสสิซิซึม คำว่าคลาสสิกในทางดนตรีนั้น มีความหมายไปในทางเดียวกันกับความหมายของอุดมคติของลัทธิอโพโลเนียนในสมัยของกรีกโบราณ โดยจะมีความหมายที่มีแนวคิดเป็นไปในลักษณะของความนึกถึงแต่สิ่งที่เป็นภายนอกกาย สภาพการเหนี่ยวรั้งทางอารมณ์ ความแจ่มแจ้งในเรื่องของรูปแบบ และการผูกติดอยู่กับหลักทางโครงสร้างอย่างใดอย่างหนึ่ง อุดมคติทางคลาสสิกในทางดนตรีนั้น ไม่ได้จำกัดอยู่แต่ในช่วงตอนปลายของศตวรรษที่ สิบแปด เท่านั้น สรุปลักษณะสำคัญของดนตรีสมัยคลาสสิก ฟอร์มหรือคีตลักษณ์ มีโครงสร้างที่ชัดเจนแน่นอน และยึดถือปฏิบัติมาเป็นธรรมเนียมนิยมอย่างเคร่งครัด เห็นได้จากฟอร์มโซนาตาที่เกิดในสมัยคลาสสิก สไตล์ทำนอง ได้มีการพัฒนาทำนองชนิดใหม่ขึ้น มีลักษณะที่เป็นตัวของตัวเอง และรัดกุมกระทัดรัดมากขึ้น มีความแจ่มแจ้ง และความเรียบง่าย ซึ่งมักจะทำตามกันมา สไตล์ทำนองลักษณะนี้ได้เข้ามาแทนที่ทำนองที่มีลักษณะยาว ซึ่งมีสไตล์ใช้กลุ่มจังหวะตัวโน้ตในการสร้างทำนอง ซึ่งนิยมกันมาก่อนในสมัยบาโรกในทางดนตรีแบบโพลีโฟนี สไตล์แบบโฮโมโฟนิก ความสำคัญอันใหม่ที่เกิดขึ้นแนวทำนองพิเศษในการประกอบทำนองหลัก ก็คือลักษณะพื้นผิวที่ได้รับความนิยมมากกว่าสไตล์พื้นผิวแบบโพลีโฟนีเดิม สิ่งพิเศษของลักษณะดังกล่าวนั่นก็คือ อัลเบอร์ตีเบส ซึ่งก็คือลักษณะการบรรเลงคอร์ดประกอบแบบโบรเคนคอร์ดชนิดพิเศษ ในด้านการประสานเสียงนั้น การประสานเสียงของดนตรีสมัยนี้ซับซ้อนน้อยกว่าการประสานเสียงของดนตรีสมัยบาโรก ได้มีการใช้ไตรแอดคอร์ด ซึ่งหมายถึงคอร์ดโทนิก ดอมินานต์ และซับโดมินานต์มากยิ่งขึ้น และการประสานเสียงแบบเดียโทนิกได้รับความนิยมมากกว่าการประสานเสียงแบบโครมาติก เคาน์เตอร์พอยต์ในสมัยคลาสสิกยังคงมีการใช้อยู่ โดยเฉพาะในท่อนพัฒนาของฟอร์มโซนาตาในท่อนใหญ่ การประพันธ์ดนตรีที่ใช้ฟอร์มทางเคาน์เตอร์พอยต์ ซึ่งเป็นฟอร์มที่มีเคาน์เตอร์พอยต์เป็นวัตถุดิบสำคัญ โดยทั่วๆไปจะไม่มีอีกแล้วในสมัยนี้ การใช้ความดัง เบา ได้มีการนำเอาเอฟเฟกต์ของความดัง เบา มาใช้สร้างเป็นองค์ประกอบของดนตรี ดังเห็นได้จากงานการประพันธ์ของนักประพันธ์หลายๆคน ซึ่งความดัง เบา นั้นมีทั้งการทำเอฟเฟกต์จากเบาแล้วค่อยเพิ่มความดังขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่า เครสเซนโด และจากดังแล้วค่อยๆลดลงจนเบา เรียกว่า ดิมินูเอนโด ประวัติผู้ประพันธ์เพลง คริสโตฟ วิลลิบาลด์ กลุก กลุกเกิดที่เมืองเอลาสปาร์ค ประเทศเยอรมัน เมื่ออายุได้ สิบสอง ปี ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนใกล้บ้าน ที่โรงเรียนแห่งนี้ เขาได้เรียนร้องเพลง เล่นไวโอลิน เชลโล และคลาเวียร์ ผลงานของกลุกส่วนใหญ่จะเป็นด้านอุปกรณ์ กลุกจะให้ความสำคัญของบทการแสดงมากกว่าการขับร้อง เขาได้เขียนอุปกรณ์เรื่องแรกคือ อัตเทเซิร์ต ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ได้รับความสำเร็จพอสมควร และต่อมาอีกสี่ปี เขาได้เขียนอุปกรณ์อีกแปดเรื่อง การนำเสนอผลงานจะเป็นการนำเสนอตามแบบเดิม คือการแสดงอุปกรณ์จะเป็นเพียงการขับร้องเพลงหมู่เท่านั้น วงดนตรีก็มีไว้เพียงบรรเลงเพื่อการร้องเพลงเท่านั้น ฟรานซ์โจเซฟ ไฮเดิน ไฮเดินเป็นนักประพันธ์ผู้ที่มีชื่อเสียงของออสเตรเลีย ไฮเดินมีความสามารถด้านการร้องเพลง พ่อของเขาจึงได้ส่งเสริมเขาด้านดนตรี เมื่ออายุได้หกขวบ เขาถูกส่งไปอยู่กับลุงที่เมืองไฮบวร์ก ไปเรียนหนังสือและเรียนดนตรีไปพร้อมกัน เมื่ออายุได้แปดขวบ ก็เข้าไปร่วมร้องเพลงกับคณะนักร้องประสานเสียง จนอายุ สิบสาม ปี ไฮเดินสามารถแต่งเพลงได้ เครื่องดนตรีที่ไฮเดินได้ฝึกปฏิบัติ ได้แก่ เปียโน ออร์แกน ไวโอลิน ทรัมเป็ต และกลอง ไฮเดินมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้น ทั้งโมซาร์ทและเบโธเฟนก็เคยเป็นลูกศิษย์ของไฮเดิน ไฮเดินได้พัฒนารูปแบบการแต่งเพลงหลายประเภทไว้เป็นมาตรฐาน นักดนตรีในรุ่นต่อมาได้นำไปใช้และพัฒนาต่อให้สมบูรณ์ บทประพันธ์เหล่านั้นได้แก่ ซิมโฟนี สตริงควอเต็ต และโซนาตาสำหรับเครื่องดนตรีประเภทคีย์บอร์ด โมซาร์ทด้วยความเก่งที่มีมาตั้งแต่เด็ก จึงทำให้เขาต้องเดินทางไปแสดงดนตรีทั่วภาคพื้นยุโรป และนี่เองก็เป็นสาเหตุที่ทำให้โมซาร์ทสามารถพูดได้มากถึง สิบห้า ภาษา เรควีเอมแมสคือเพลงสุดท้ายที่โมซาร์ทได้เขียน การสร้างสรรค์ผลงานเป็นไปตามความรู้สึกนึกคิด ด้วยความสามารถจึงทำให้เพลงของเขามีทำนองมากมายต่อเนื่องกันอย่างสละสลวย รูปแบบการประพันธ์ไม่ใช้กฎเกณฑ์ที่ตายตัว โมซาร์ทได้สร้างผลงานชิ้นยอดเยี่ยมไว้เกือบทุกประเภทของบทเพลง เบโธเฟน เบโธเฟนเติบโตขึ้นในกรุงบอน ประเทศเยอรมัน ในวัยเด็กเขาถูกบังคับให้ฝึกหัดเล่นเปียโน พ่อของเขามีความมุ่งมั่นที่จะให้เขาเก่งเหมือนอย่างโมซาร์ท เมื่อเบโธเฟนอายุได้ สิบสอง ปี เขาสามารถประกอบอาชีพเพื่อเลี้ยงครอบครัวได้ โดยการเล่นออร์แกนและแต่งเพลง เขาเป็นนักเปียโนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในช่วงเวลาที่มีชีวิตอยู่ ผลงานซิมโฟนีสองลำดับแรกมีความคล้ายคลึงกับผลงานของฟรานซ์โจเซฟ ไฮเดิน ซึ่งถือว่าเป็นครูของเขา ผลงานตั้งแต่ซิมโฟนีหมายเลขสามมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เขาได้ประพันธ์บทเพลงซิมโฟนีไว้เก้าบท ผลงานประเภทอื่นๆ ได้แก่ คอนแชร์โตสำหรับเปียโน สำหรับอุปกรณ์นั้น เบโธเฟนได้ประพันธ์ไว้เพียงหนึ่งเรื่อง คือ ฟิเดลิโอ ส่วนตัวอย่างข้างล่างนี้จะเป็นตัวอย่างของบทประพันธ์ที่สำคัญ
Sleepwalker, where do you go?